ก็สวัสดีครับวันนี้ใครที่กำลังลังเลนะครับว่าอายุมากแล้ว
สวัสดีครับ
หรือว่าควรจะสอบดีไหมเดี๋ยวมาดูเคสตัวอย่างที่เพิ่งกำลังเข้ามาทำงานเนาะพี่เนาะทำไม่กี่วันละ
ใช่ครับ สามวันเนาะ
วันนี้วันที่สาม
วันที่สามครับ
อ่า ใครที่แบบสามสิบปลายๆอย่างเงี้ยลังเลว่าเฮ้ยควรไปสอบดีไหมเดี๋ยวมาฟังพี่ๆสองคนนี้มานะครับ ว่าเป็นแนวทางเป็นยังไงนะครับ พี่บี
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ สี่สิบ ครับ
อ่าสี่สิบก็ยังมาได้นะครับสี่สิบของพี่แอด
ครับ
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าโอเค กรณีของพี่บีเนี่ยคืออ่าตอนสอบพี่อายุเท่าไหร่
ตอนสมัครเรียนนะครับอ่า
อ่าอ่า
อายุ สามสิบเก้า ปี
อืม
สี่ เดือน
สี่เดือนอืม
อา ใช่ครับ แล้วก็มันประจวบเหมาะกับที่พอสอบเสร็จ ใช่ไหม
ครับ
อ่า โรงเรียนเสร็จ พอเรียนเสร็จปุ๊บ มันมี
อืม
อ่า สอบเข้ามาพอดีเป็นพี
ครับ
สิบสองทับสอง
ที่สองทับสองครับ
อ่าก็เลยลงติว ก็เลยสอบ เออนี่ไง
ครับ
ก็มันก็เสิบ สอบผ่าน พอสอบผ่านมันก็รันตามระบบเลย ตื๊
อืม
ด ๆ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  นายจ้างเลือก แล้วก็ได้มาพอดีเลย
อืมอืมอืม
อืม
อืม
พอดี
ของพี่แอดก็สามสิบเก้าเนาะ
ครับสามสิบเก้าเหมือน
ใช่ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมาได้หมด
กัน
สามเก้า
นะครับ
ได้หมดครับ
อะมีโอกาสมาได้หมดเลยครับ
ถ้าไม่เกินสี่สิบในวันที่เราสมัครสอบ
ใช่ครับ
เนาะ
ก็คือต่อให้คุณสอบผ่านตอนอายุ สามสิบเก้า
ครับ
แต่พอคุณอายุ สี่สิบ แล้วนายจ้างไม่ ไม่เลือกสักที คุณก็ยังมีโอกาสจนถึงอีก สอง ปี
ครับ
อ่า ประมาณนี้เนาะ
ก็จะบวกไปอีกเป็นสี่
เออ
เขาจะเอาวันที่นั่นเนาะ
สิบสอง
ใช่วันที่เราสอบผ่าน
วันที่สอง
แล้วก็บวกไปอีกสอง
ครับ
ปี อายุของการสอบผ่านน่ะ
เขาอะ
ครับผม
ที่อายุที่นายจ้างจะเลือกได้อะ ก็อยู่อีก สอง ปี ก็สามารถ
อืมอืมอืม
มาได้ เออ ไม่ต้องกังวล
อืมใช่ใช่
โอ้ไม่ไม่ใช่ว่าแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะของของเราพี่ไก่
ของ ผู้หญิงเหมือนกันก็สี่สิบ
ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับผู้หญิงก็สี่สิบเหมือนกันนะครับได้มานะครับ
สี่สิบเนาะ เจ๊ไก่เจ๊ไก่สี่สิบ
อืม
อืม
ก็เอาเป็นว่าใครที่กำลังอ่าลังเลอยู่นะ
ครับ
สามแปดสามเก้าก็ให้ดูกรณีของพี่บีกับพี่แอดเป็น
มา ใช่ครับ
มาได้มาได้มาได้
ตัวอย่างเออมาได้นะครับมาได้
อืม
สอบเลยครับไม่ต้องลังเลครับ
ไม่ต้องลังเล
สอบเลยครับไม่ต้องลังเลเนาะ
ครับใช่
อืม ครับผม
ตามเพจในห้อยมาครับ
คนแก่ก็มีสิทธิ์
เออเพราะว่ามันมีสีเท่ากันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่ขอให้สอบผ่านเนาะ
อืม
ไม่ใช่ว่าสิบแปด สิบเก้าเขาจะไม่เลือกก็เลือกเหมือนกัน
เลือก
เรื่อง
นะครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเรื่องเหมือนกัน
วัยกลางคนก็เลือกเหมือนกัน
ครับ
เลือกเหมือนกัน
ก็แล้วแต่นายจ้างแล้วก็แล้วแต่ดวงด้วย
ใช่ครับ
นะ
แล้วแต่ดวงว่าจะโดนงานแบบไหนเนาะ
อืมอืม
หลายๆ อย่าง
ของงานของเราเป็นไง
สนุก
เออต้องแบบนี้สิ
อืม สนุก ข้าวเที่ยงนี้จัดเต็มเลย
<laughs>
<chuckles> กินแทบไม่ไหวจุก <chuckles> เคี้ยวไม่ทันอาจุม่าเลย
เออ
แต่ก็ก็เกาหลีอยู่
<laughs> กินเร็ว
อืม ก็โอเคนะครับ
ครับ
ก็สำหรับค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยมันก็โอเคนะเพราะว่าเราก็ได้ไปซื้อแค่หมาดรอบเดียวนั่นแหละ
อืม ใช่ไอ้
แล้ว
อะ
อืม
ก็
อย่างที่เราอยู่มันก็ อะ ถือว่าเก็บเงินเนาะ
อืมอืม
มันไม่ได้มีแหล่งอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ของดีข้อดีของเราคือ
อืม อืม
มันเหลือเหลือเต็มๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับ อืม ประมาณนั้น
ก็โอเคนะครับใครมีอะไรซักถามก็เม้นไว้เลยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายอันยอง
ครับ อันยอง
อายองครับ